คดีก็มีการเดินหน้ากันต่อไปนะคะแต่ว่าทางสังคมอย่างที่บอกว่าแรงกระเพื่อมเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆตรงนี้จะมีการสะท้อนบทบาทคุณสรยุทธยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับดรมานะนิมิตรมงคลค่ะเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันกันต่อค่ะ
ครับ อืม อ่า ครับ ดรสวัสดีอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเอาดรในฐานะขององค์กรเองจะเรียกร้องเดินหน้าทำอะไรต่อไปไหมฮะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ครับ ประเด็นนี้มันมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นที่ประจักษ์เลย อันหนึ่งที่ต้องขอพูดถึงก็คือว่าในกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ <coughs> หลังจากที่มันมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยประมาณสิบปีเศษๆแล้วนะครับ
ครับผม
มันใช้เวลาอยู่ในขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงศาลเนี่ยแปดปีกว่า และมาใช้เวลาในขั้นตอนของศาลอยู่ปีอยู่ปีเศษๆนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ประชาชนก็สงสัยกันก็ตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะมีการดึงคดีหรือเปล่า แล้วมาอยู่ในขั้นตอนของศาลเนี่ย ฝ่ายฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นเป็นสื่อมวลชนชื่อดังนะ มีธุรกิจขนาดใหญ่คอยหนุนหลังอยู่นะ จะมีการดึงดึงคดีไหมจะไปเอื้อประโยชน์อะไรกันไหมนะครับ แต่ในที่สุดเราเราก็เห็นนะจากคำพิพากษานะครับที่ศาลท่านเขียนออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าในยุคนี้เกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวกับคอร์รัปชันเนี่ยนะครับศาลจะพิจารณาโดยละเอียดรอบคอบ แล้วก็มีความระมัดระวังสูงมากนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญครับที่ ทำให้เราคนไทยเนี่ยมั่นใจได้ว่าจากนี้ไปถ้าคดีขึ้นสู่ศาล นะครับ
ครับผม
ผิดมันคือผิดนะครับ ถ้าถูกก็คือถูก จากนี้ไปเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่า คนโกงนะครับไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะปล่อยให้เวลาผ่านเนิ่นนานไปแค่ไหนนะครับ ถ้าหากว่าโกงก็จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอนไม่สามารถเอาตัวรอด แล้วตรงนี้มันจะเป็นแบบอย่างต่อไปนะครับ ถ้าใครที่คิดจะเอาเปรียบรัฐเอาเปรียบผลประโยชน์ของประชาชนนะครับหนีไม่รอดแน่นอน
ครับ
อาจารย์ต้องการที่จะให้คุณสรยุทธ์นี่คือยุติบทบาทของตนเองในฐานะสื่อพิธีกรต่างๆที่หน้าจอเลยใช่ไหมคะถ้าพูดอย่างนี้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ครับ ครับ ในกรณีของคุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เจ้าของช่องนะครับ คือทางช่องสามเนี่ยจะต้องแสดงความรับผิดชอบ จะต้อง ใช้ดุลพินิจของของทางช่องเองนะครับ
ครับ
ว่าจะทำยังไงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยว่าในฐานะของความเป็นสื่อที่ไป เปิดโปงเรื่องราวต่างๆนะครับ หรือมีการ
ครับ
เรียกร้องในเรื่องต่างๆอยู่ตลอดเวลาที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยนะครับพอถึงเวลา มีเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจของตัวเอง เกี่ยวกับคนของตัวเองเนี่ยนะครับ จะทำยังไง จะมีบรรทัดฐานยังไง
อ่า
เราเห็นว่า นักร้องดารานักร้องนักแสดงเนี่ยถ้ามีประเด็นอื้อฉาวมีมีส่วนเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็มักจะพักการทำหน้าที่การหยุดการทำธุรกิจเกี่ยวข้องกันไป
ฮะ
กรณีนี้ ทางช่องสามนะครับจะใช้มาตรฐานแบบไหนอันนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สังคมไทยจะติดตามนะครับ
ครับ อ่า
ซึ่งเมื่อทำไปแล้วเนี่ยจะบวกหรือลบก็แล้วแต่สุดท้ายประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองครับว่า
ครับ
ค่ะ
เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องได้รับผิดชอบแล้วหรือไม่ครับ
อ่าอย่างช่องสามโยนกลับไปให้ทางไร่ส้มตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนตัวพิธีกรหรือไม่อันนี้ ถ้าดูการกระทำของช่องสามแล้วถือว่าเป็นที่พอใจไหมฮะหรือว่าต้องปรับแก้อะไรบ้างไหมครับ
เอ่อคือฟังคำผมฟังจากข่าวเนี่ยนะครับคำแถลงอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ไม่ไม่ทราบเหตุผลของเขานะครับ
ครับ อ่า
เอ่อแต่ว่าคนไทยมองออกครับอะไรที่เป็นเป็นเรื่องตรงไปตรงมาอะไรที่จะเอ่อเป็นการซับซ้อนซ่อนเงื่อนคนไทยมองออกครับแน่นอนนะฮะเอ่อก็ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับแล้วเดี๋ยวกระแสสังคมจะวิพากษ์วิจารณ์และก็ตัดสินในเรื่องนี้เองครับ
ครับผม
ถามในกรณีที่คุณสรยุทธ์ถ้ายังยืนยันนะคะยังทำหน้าที่หน้าจออยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทางช่องก็บอกเป็นเรื่องของบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทบริษัทยังสามารถดำเนินการให้กับรายการทางช่องสามได้ตรงนี้แรงที่จะมีผลต่อคุณสรยุทธ์จะมีมากน้อยขนาดไหนคะรวมทั้งรายการของเขาด้วยค่ะ
ครับมัน มันจะเป็นเป็น ความแรงมากแรงมากหรือแรงน้อยที่จะเป็นที่จะส่งผลกระทบต่อคุณสรยุทธ์และรายการเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงและเพิ่มพูนไปตามข้อมูลที่ออกมานะครับเมื่อสังคมได้รับรู้ว่า ถ้ามันมีมีสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับมันมีความผิดสังคมก็จะมีการตอบสนองมาในทางลบมากขึ้นนะครับแต่ถ้ามันมีอะไรที่
ครับ
เยียวยานะหรือมีอะไรที่ที่เยียวยาออกมาได้นะครับแรงต้านตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับ
อืม
อันนี้
ค่ะ
มันมันเป็นเรื่องที่ต้องรอรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะพูดยังไงชี้แจงกันยังไงครับยัง
ค่ะ
ครับผม
คงยังตอบไม่ได้นะครับตอนนี้ครับ
อืมค่ะค่ะ
อ่า ได้ครับเบื้องต้นตรวจสอบอันนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะดร
ครับขอบคุณครับ
ครับดรมานะนิมิตรมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มองในมุมของหน่วยงานที่เขาจะทำผิดชอบ
อืม อืม
ดูแลด้านคอร์รัปชันคดีนี้ถ้าจะพูดถึงการทุจริตถ้าจะเข้าข่ายคอร์รัปชันเองก็น่าจะเข้าข่ายด้วยตัวของรูปคดีแต่ว่าคำตัดสินวันนี้ออกมาในศาลชั้นต้นยังเหลือสู้กันอีกเพราะว่าคุณสรยุทธ์จะสู้ในชั้นอุทธรณ์อีกรอบหนึ่งดูหลักฐานที่จะเพิ่มขึ้นมาแล้วกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนสนใจว่าบทบาทบนหน้าจอของสรยุทธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
การออกมาแถลงยังไม่มีนะคะเพราะว่าช่องก็อย่างที่บอกว่าโยนกองไปที่คุณสรยุทธ์แล้วก็บริษัทไร่ส้มแล้วเดี๋ยวต้องติดตามดูกันเลยค่ะเพราะว่ากระแสตอนนี้ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ
ครับ